คนไทยทุกคนโชคดีที่เกิดมาบนแผ่นดินไทยแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวใต้ดินมีพลังงานสิ่งที่เราควรทำคือเข้ามาตรวจสอบสอดส่องดูแลสมบัติอันนี้ที่ปู่ย่าตายายให้เรามานานแล้วจัดสรรส่วนแบ่งให้เป็นธรรมกับประชาชนผู้เป็นเจ้าของทรัพยากรตัวจริง หัวใจสำคัญที่จะไปถึงว่าจะปราบคอร์รัปชันยังไงคือความโปร่งใสก็ต้องให้ประชาชนรับรู้รับทราบเพราะประชาชนเขาจะได้มาดูว่าสิ่งที่ทำไป เหมาะสมไหมควรแก้ไขหรือไม่แล้วเปิดไฟตรงนี้ให้สว่างใครมาหยิบ ตรงนี้ของตรงนี้ออกไปก็เห็นว่าเป็นใครหยิบทำให้มันเกิดความโปร่งใสมีการตรวจสอบจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือสื่อก็ตามนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องทำครับ